สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะพาทุกคนมาชมสกายวอล์คเขาค้อกันนะคะ ก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ใครที่มาเที่ยวเขาค้อก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่สกายวอล์คนะคะ ที่นี่ก็มีชื่อว่าสกายวอล์คภูเลิศเขาค้อค่ะ เสียค่าเข้าถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คนละ 80 บาทนะคะ ถ้าเป็นเด็กก็ 40 บาทค่ะ นอกจากจะมีสกายวอล์คให้เราเดินแล้ว ก็ยังมีเครื่องเล่นต่างๆอีกนะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อใครจะเล่นเครื่องเล่น ก็ต้องเสียเพิ่มตามราคาของเครื่องเล่นนั้นๆนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นสกายวอล์คกันนะคะ ตรงนี้แหละเป็นจุดเปลี่ยนในการทำคลิปวันนี้นะ เลยทำให้เราไม่ได้ขึ้นไปเดินบนสกายวอล์คนะคะ อุปสรรคในการทำคลิปของพี่อ้อก็คือ คนที่อยู่ข้างตัวเรานี่แหละค่ะ ไม่ได้ให้ความร่วมมือ แล้วก็บางครั้งก็นอกจากไม่ให้ความร่วมมือแล้ว ก็ยังหงุดหงิดใส่ด้วยนะคะ เวลาที่เราถ่ายคลิป ใครที่เจอแบบพี่อ้อก็คงจะเข้าใจนะคะ พอดีพี่อ้อมาเห็นว่าตรงนี้ก็มีดอกกุหลาบสวยมากนะ เขาปลูกดอกกุหลาบไว้เป็นดงเลยล่ะ ก็เลยอยากจะถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูปกับดอกกุหลาบนะคะ ก็เลยให้ลุงหมีถ่ายคลิปให้ แต่ว่าเหตุการณ์ก็ไม่เป็นอย่างที่คิดค่ะ พอให้เขาช่วยถ่ายคลิปให้ ก็เริ่มชักสีหน้าละ แล้วก็มีท่าทางหงุดหงิดนะคะ เขาก็บอกว่ามาเที่ยวกันน่ะ ทำไมจะต้องให้ถ่ายคลิปให้ด้วย มันไม่สนุกเลยนะที่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เราไม่ได้ขึ้นไปบนสกายวอล์กนะคะ ลุงหมีก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็กลับบ้านกันเถอะ ถ้าเผื่อเรามาเพื่อที่จะถ่ายคลิปอย่างเดียว ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ก็คิดว่าหลายคนก็คงเจออุปสรรคแบบพี่อ้อนะ การที่เราเป็นยูทูบเบอร์ เวลาเราไปเที่ยวที่ไหน เราก็อยากจะถ่ายคลิป เพื่อที่จะเอามาทำคลิปลง YouTube ใช่ไหมคะ ถ้าคนที่ไปเที่ยวกับเราไม่ให้ความร่วมมือ การทำคลิปนอกสถานที่จึงเป็นเรื่องที่ยาก แล้วก็ยากมากๆจริงๆค่ะ